ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับพี่ลำอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่จะมาทำคลิป ดูช่องของมิคาสะแล้วก็ ชาชาที่พี่เพิ่งจะบอกไปว่าขอบคุณเขานะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนแต่ไอชาชา คนชาชาใช่ปะเขาเปลี่ยนช่องเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วอะ เปลี่ยนที่ช่อง มาอันนี้
แฮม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  ตื่นได้แล้วครับ เมื่อไหร่จะตื่นครับ ฮัลโหล ตื่นยัง ยังไม่ตื่นเหรอ ตื่นดิไอ้สัตว์เจ็ดแม่มึงควยอะไรๆเวรยังไม่ตื่นสักทีป่านนี้ตีเท่าไหร่แล้วไอ้สัตว์
ขำ
มาเบิ่งมาสุกได้ที่
ไปฝันพี่จะหายทันที
แต่ใจก็
ไปฝันพี่จะหายทันที ให้พี่จุบก่อนนอนและบอกรักฝันดีเรียกได้
แต่ใจก็
My boy. Breakfast with me. Travel.
ช่อง นี่อะไรเนี่ยช่อง
No, amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, me pone la mira en el pecho y no sube esa mira del pecho. No, amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco.
โทรุ โคบายาชิ ติดตามช่องนี้ด้วยอย่าลืมติดตามช่องของคนนี้ด้วยครับโทรุคาโบชินะคะ มาพี่เพิ่งจะกดติดตามเขา เห็นเขามาอยู่ในช่องที่ช่องของ นี่คือ
No, amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, me pone la mira en el pecho y no sube esa mira del pecho. No, amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, eco. Amarela, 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 amarela. No, amarela.
Climb and show us how. Look at where you came from, look at you now. Zuckerberg and Gates and
แฮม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  ตื่นได้แล้วครับ
รีบเลยนะ
มาเบิ่ง
เนี่ย
Show us how. Look at where you came from, look at you now. Zuckerberg and Gates and Buffett, amateurs can fucking suck. Zuckerberg and Gates and Buffett, amateurs can fucking suck it. Fuck their wives, drink
เป็นการ อ่านไม่ออกช่างมันแล้วกัน
their blood. Come on, Jeff, get up. Zuckerberg and Gates and Buffett, amateurs.
อ่านไม่ออกช่างมันแล้วกัน โอ้ตรงนี้กัน เนื้ออยากดูอะไรไหม พี่กดให้ดู อยากดูช่องคนไหนไหม พี่โพสพาซ่าไหม ว่าจะเสร็จโอโล น้องๆอยากดูช่องใคร พี่เปิดให้ดูนะ ดูช่องโทรุก่อนพี่ไม่เคยดูช่องเขา โอเคโทรุแล้วกัน
ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยล้านนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่นี่มันช่างเพื่อนใจเธอสวยกว่า ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยล้านนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่นี่มันช่างเพื่อนใจเธอสวยกว่า
ภาษาถ่ายเป็นเอเลน หน่อยดิ สตรีม
และที่มีใจ จะมากกว่าสิ่งนั้น และที่มีใจ จะมากกว่าสิ่งนั้น
You're not listening to Ken
My name.
ดูน้องอยากดู spoil หนังไหมเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเนี่ย
무궁화 꽃이 피었습니다.
เลยจ้า แต่ระหว่างนั้นเนี่ยพี่เมน สวัสดีค่ะ วันนี้ W Channel จะมา spoil อนิเมะเรื่องเราฟันนี่เจ้าหญิงที่ปราสาทจอมมารอยากทำเรื่องนี้มากเลยนะทุกคน ถึงแม้ว่าช่องอื่นจะทำไปแล้วก็ตาม เพราะว่าเจ้าหญิงอะหน้าตาคล้ายน้องคณะดี คลิปนี้ไม่มีคำเตือนใดๆนะคะ
น้องคันนานะคะ เป็นตัวละครในคาโบชิจังกับเมกมังกร ก็ชื่อก็คือ ตัวละครนี้แหละเนี่ยไม่ใช่ครับ ตัวละครนี้เดี๋ยวพี่ search น้องคันนะ หน้า นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะน้องคณะ
大好きな小林さんの寝顔を見ていたいじゃないですか。
หน้า
怒ってくれなかったの？だって大好きな小林さんの寝顔を見ていたいじゃないですか。怒ってくれなかったの？だって大好きな小林さんの寝顔を見ていたいじゃないですか。
โอเคเขาเรียง ดูสปอยหนังต่อ
เปิดเรื่องมาที่ประเทศไคมินแห่งนี้ ที่เมื่อก่อนเนี่ยมนุษย์กับปีศาจอยู่ร่วมกันแบบสงบสุข แต่ทว่าก็มีอยู่วันหนึ่งได้มีจอมมารทัตโซกาเซ่เนี่ยโผล่มาจากขุมนรกและจับตัวเจ้าหญิงไป โดยบอกว่าถ้าอยากได้เจ้าหญิงคืนแล้วก็ส่งการปกครองทั้งหมดให้เหล่ามารซะ ผู้คนในเมืองเนี่ยทั้งโกรธและโศกเศร้าอย่างมาก แต่ในความโศกเศร้านั้นน่ะก็ได้มีชายคนหนึ่งเปล่งเสียงขึ้นมา ปลุกให้ประชาชนทุกคนเนี่ยฮึดสู้อย่ายอมแพ้ และเขาคนนี้ก็คือผู้กล้าอาคุซุกิชื่ออ่านยากจังวะเขาเนี่ยจะไปช่วย
เออ ว่าไงนะชื่ออ่านยาก ผู้กล้าคือสกิ
เจ้าหญิงพร้อมกับพวกพ้องเอง ทางด้านของเจ้าหญิงที่ถูกจับตัวมาเนี่ย ในภาพที่ทุกคนคิดอะต้องคิดว่าเจ้าหญิงอะอยู่ในคุกร้องไห้งอแงอยู่แน่ๆเลยใช่ไหม แต่เรื่องเนี้ยกลับกันเลย น้องเนี่ยนอนเบื่อเบื่อได้กินของดีทั้ง3มื้อเลย แถมยังมีตัวประหลาดเดินผ่านมาให้ตื่นเต้นนิดหน่อยด้วย ดีหมดยกเว้นที่นอน เจ้าหญิงเนี่ยนอนไม่หลับเลย เพราะว่าหมอเนี่ยหนุนนอนไม่สบายเลย เริ่มภารกิจแรกหมอนสุดหรู อย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องหาผ้ากับข้างในหมอนให้ได้ก่อน ระหว่างนั้นเองเนี่ย ปีศาจน้อนหมีก็แบกอาหารเข้ามา น้อนหมีมีปีกด้วย
น้องหมีน่ารักดีนะน้องหมีอ่ะน่ารักดี น้องหมีน่ารักดีอ่ะต่อ
และน้องหมีเนี่ยก็ยื่นส้อมกับช้อนให้เจ้าหญิง เจ้าหญิงเนี่ยก็รับมาพร้อมกับจับมือนุ่มนิ่มของน้องหมี เหมาะกับการเป็นหมอนหนุนจริงๆ
ส้อมกับช้อนที่ไหนมันมีแค่ส้อมกับมีด
คิดได้แบบนั้นนะเจ้าหญิงก็จะลงมือ แล้วดูน้องกลัวสิ อย่าทำน้องเลยฮะ แต่เจ้าหญิงก็ทำไม่ลงนะ ก็เลยใช้แป้งขนน้องออกให้หลุดเอง น้องหมีนะฟินเจียพอเจ้าหญิงหยุดก็อยากจะให้แปรงอีกนะ
หนึ่งสอง
เจ้าหญิงก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เอากุญแจมาแลกสิ ได้ พอได้กุญแจมาแล้วเนี่ย <laughs> ได้เวลาสนุกแล้วสิ เจ้าหญิงเนี่ยก็เปิดประตูออกไปหาผ้ามาทำหมอนต่อเลยจ้า แต่ระหว่างนั้นเนี่ยพี่เม่นก็มาดูที่ห้องของเจ้าหญิงนะ แต่เห็นว่าเจ้าหญิงไม่อยู่แล้วนางก็มองหาใหญ่เลย ส่วนเจ้าหญิงที่อยู่ข้างหลังก็ดึงขนเม่นออกมาเป็นกำ
เอออยู่ขนาดนั้นมองไม่เห็นหรอพี่เม่นอ่ะ พี่เม่นมองไม่เห็นเจ้าหญิงหรอ
เลย แล้วก็รีบวิ่งไปแอบถามจริง ไม่เห็นจริงเด้แล้วนั้นเจ้าหญิงก็เอาหนามไปกรีดผ้าม่านเอามาคลุมตัว และรีบไปที่คลังเก็บของทันที เพื่อไปเอาสมุนไพรบางอย่างที่ช่วยให้หลับสบายขึ้นน่ะนั้นเนี่ยก็หลอกผู้คุมนะว่า เจ้าหญิงที่โดนจับ
ที่จริงพี่ก็อยาก spoil หนังนะ แต่พี่ไม่อยาก spoil อ่ะ มันตัดเยอะ
มากำลังจะตาย ต้องการสมุนไพรด่วน ไอ้เจ้าหัวหายมันก็ไม่ เอ้ย
ต่อต่อต่อ
อนุญาตให้น้องหญิงเข้าไปเอาได้ใช่ไหมก็กำลังจะไปคุยกับเจ้าหญิงได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย ก็กลับมากำลังจะตาย ต้องการสมุนไพรด่วน ไอ้เจ้าหัวหายนั้นก็ไม่ตรวจอะไรเลย อนุญาตให้น้องหญิงเข้าไปเอาได้เฉย พอน้องเจ้าหญิงได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย ก็รีบเอามาทำหมอทันที เสร็จแล้วภารกิจสำเร็จ ทางด้านของจอมมารที่รู้ว่าเจ้าหญิงหลุดมาช่วงเวลานึงเนี่ย ก็กำลังจะไปคุยกับเจ้าหญิงนะ แต่พอเห็นว่าน้องหลับอยู่อ่ะ ก็เกรงใจไง เลยบอกว่าจะมาพรุ่งนี้เช้าก็ได้ ตัดภาพไปที่ทางด้านของอาณาจักรไคมิน ก็ตกอยู่ในความโศกเศร้าตั้งแต่เจ้าหญิงถูกจับไป แม่นมของเจ้าหญิงก็เป็นห่วงกลัวว่าผิวบอบบางของเจ้าหญิงนั้นน่ะจะช้ำและเป็นแผลขึ้นมา ส่วนเจ้าหญิงที่เพิ่งตื่นเนี่ยก็เห็นว่าหน้าของตัวเองมีรอยผ้าปู นอนหลับไม่ได้อย่างแรง ต้องเปลี่ยนผ้าปูใหม่ ส่วนหน้าผากก็มีรอยมงกุฎด้วย แต่ถ้าไม่ใช้แล้วก็ผมมันก็จะไม่เรียบไง งั้นมาทำที่คาดผมแทนละกัน ระหว่างนั้นเนี่ยอาหารก็เข้ามาส่งอีกแล้ว โดยรอบเนี้ยมีพี่แขนกรรไกรชื่อซิสเตอร์เมจิกเซียนน้องน่ะที่อยากได้กรรไกรอยู่แล้วก็มองตาเป็นมันเลย แต่จู่ๆกรรไกรก็ร่วงลงพื้นเยอะเลยซิสเตอร์ก็พูดขึ้นว่า ถ้าไม่หาอะไรมารัดไว้อะก็ต้องร่วงหมดแน่ๆเลยน้องเจ้าหญิงเนี่ยก็ยื่นมงกุฎให้เลย แลกกันกับกรรไกรนะ จากนั้นเนี่ยที่คาดผมของน้องก็เสร็จแล้ว แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าลืมผ้าปูเตียงใหม่เลย แต่ตอนนั้นเองอ่ะก็เห็นของดีเข้าอีกแล้วผ้าคลุมวิงวับวิงวับเลย ได้ภารกิจใหม่แล้ว และนี่คือวิธีออกคุกของน้องเจ้าหญิงใช้แปรงเคาะเรียกน้องหมีเอากุญแจมาให้อะได้เวลาตามล่าผ้าปูเตียงกัน พี่วัวเนี่ยก็วิ่งมาบอกทหารไซบีเรียว่า ตอนนี้เจ้าหญิงกำลังไล่ตัดผ้าคลุมอยู่นะพูดยังไม่ทันขาดคำเลย ปีศาจแถวนั้นก็โดนตัดผ้าคลุมออกไปหมดแล้วจ้า ช่างโหดเหี้ยมยิ่งนัก และสุดท้ายก็เจอผ้าคลุมที่ตามหาแล้ว ผ้าคลุมเป็นปีศาจห่อของเราเหรอเนี่ย แต่มีเหรอเจ้าหญิงจะสน ลงมือสังหารเรียบร้อย ได้ผ้าปูใหม่แล้ว ก็ต้องทำพิธีต้อนรับของใหม่สักหน่อยกระโดดใส่เตียงเลย ส่วนจอมาที่รู้เรื่องว่าเจ้าหญิงหนีออกมาอีกแล้วเนี่ย คืนเนี่ยก็จะไปคุยให้ได้เลยนะ พอมาถึงอ่ะนอนก็หลับอีกแล้ว สงสัยต้องมาคุยพวกนี้อีกแล้วละสิต่อมาในคืนนี้เนี่ยเจ้าหญิงนอนไม่หลับเลยเพราะเจ้าพวกปีศาจนั่นน่ะนอนกรนเสียงดังมากนอนเนี่ยก็เลยเรียกพี่หมีออกมาอีกแล้ว ไปหาห้องที่นอนสงบกว่านี้กันเถอะ แต่ปราสาทจอมมารมันใหญ่โตอ่ะ ก็เลยมาหลงอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่ไหนๆก็ไหนๆละ ขอหาที่นอนแถวนี้ก่อนแล้วกัน ค้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มีของในกล่องสมบัติตกใส่หัวนอน เป็นเหมือนล่ออะไรสักอย่างเลยนะ ตอนแรกนอนก็ไม่สนใจนะ แต่ก็นอนไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง ล้มไปที่โล่นั่น แต่กลับไม่เจ็บอะไรเลย เพราะว่าโล่นั่นน่ะมีลมรับเอาไว้ แถมยังนอนสบายอีกด้วย ได้การละจะเอาเจ้านี่ไปไว้ที่ห้องด้วยแน่เลย แต่ถ้าแบกไปหมดเนี่ยก็คงไม่ไหวหรอก สงสัยคงต้องเอาไปแค่ที่มีพัดลมเท่านั้นแหละ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องหาอะไรมางัดก่อน ระหว่างนั้นเนี่ยทหารเฝ้าสมบัติก็โผล่มาพอดี เป็นเพชรด้วยนะ เจ้าหญิงเห็นแบบนั้นอ่ะเข้าทางล่ะ ก็เลยผ้ามาคลุมเพชรไว้แล้วก็ฟาดเลย แต่ระหว่างนั้นเนี่ยจอมมารก็ผ่านมาแถวนั้นพอดีและกำลังพูดถึงผู้กล้าด้วย
โหดเกิน
ซึ่งผู้กล้าตอนเนี้ยอยู่ใกล้ด่านวายุแล้ว แล้วก็ถามว่าโล่วายุอ่ะยังอยู่ดีใช่ไหม ทหารก็บอกเก็บไว้ในกล่องเป็นอย่างดีเลยครับ จอมมารก็เลยบอกว่านั่นอ่ะเป็นสมบัติชิ้นสำคัญมากๆเลยนะ ว่าแต่เสียงเอะอะอะไรกันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วน่ะ พี่กะโหลกก็บอกว่าโรงตีเหล็กอยู่ใกล้ๆนี้น่ะ อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ ถ้าหากว่าโล่วายุสลาตันข้างนั้นพังอ่ะ ต้องลำบากแน่ๆเลย เพราะอาจทำให้เสียสมดุลเลยก็เป็นได้ ฉะนั้นอย่าทำให้เสียหายเด็ดขาด ไม่ได้เสียหายนะ แต่พังเรียบร้อยแล้วจ้า เจ้าหญิงที่ได้ยินทั้งหมดแล้วเนี่ยก็เลยสร้างอันใหม่ให้ เป็นอันนี้ไง คล้ายกันไหม คล้ายมาก คล้ายขยะเลย จากนั้นเนี่ยเจ้าหญิงก็เดินทางไปยังต้นเสียงกรนเพื่อใช้เจ้าพายุเนี่ยพัดเสียงนั้น โดยการผ่านทางแมกมานี้ พี่เมนเนี่ยที่เห็นก็เตือนว่านั่นมันอันตรายนะ ออกมาเถอะพูดยังไม่ทันขาดคำ เจ้าหญิงเนี่ยก็ดันไปเหยียบเข้ากับกัมมี่มันวาว เลื่อนตกลงแมกมาไปเลยจ้า มีสุสานด้วย แต่นี่ไม่ใช่ปัญหา
โอเคบ้างเดี๋ยวพี่มาทำคลิปแยกให้เดี๋ยวนานไปเดี๋ยวพี่ลงคลิปไม่ได้